ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำรุกขชาดกมาเผยแผ่ให้โยมได้รับรู้รับฟัง ชาดกเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่า ท้าวเวสสุวรรณ ได้ จุติไป เมื่อ ท้าวเวสสุวรรณ องค์เก่าจุติไป ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหม่ มาเป็นใหญ่ ก็สั่งให้ ลูกเทวดา ที่เป็น บริวารของ ท้าวเวสสุวรรณองค์เก่า ให้ไปอยู่ที่อื่น บรรดาลูกเทวดาเมื่อ ถูกให้ไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ต่างก็ แยกย้าย ไป ก็มีเทวดากลุ่มหนึ่ง เข้าไปอยู่ใน ป่าหิมพานต์ เมื่อเข้าไปอยู่แล้วก็ไปจับจอง ต้นไม้ต้นรังที่ใหญ่ๆ ที่ขึ้น เป็นจำนวนมากเกาะกันเป็นกลุ่ม เมื่อได้ที่อยู่ดีแล้วก็ ไปชักชวนบรรดาญาติทั้งหลายที่เป็นลูกเทวดา ให้มาอยู่รวมกันเพราะว่า บรรดาต้นไม้ใหญ่ๆจะอยู่ได้นานเพราะว่า จะทนแรงลมได้ง่าย เพราะว่ามีต้นไม้จำนวนมากที่ช่วยกันต้านทาน แรงลม อวิมาน ของเราก็จะได้ไม่เสียหาย ปรากฏว่าบรรดาญาติของลูกเทวดาทั้งหลายก็ เชื่อฟังแล้วก็ไปอยู่รวมกัน แต่ก็มีลูกเทวดาตนหนึ่ง ซึ่งก็มีความคิด ต่างออกไปว่า ถ้าไปอยู่ในป่าลึกแล้วเนี่ย ก็จะลำบาก ก็เลยแยกออกไป ไปอยู่ ที่ ต้นไม้ กลางแจ้งใกล้หมู่บ้าน เพราะเห็นว่าการที่ อยู่ใกล้ๆชาวบ้านเนี่ย ชาวบ้านก็เห็นต้นไม้ใหญ่เขาก็จะนำเครื่องเส้นมา เซ่นสรวง เราก็จะได้เครื่องเซ่นนั้นไปด้วย คือมีความโลภ แล้วก็ไปอยู่ต้นไม้ต้นเดียวๆกลางแจ้ง การเห็นกับเครื่องเซ่น กับคนที่มาเซ่นสรวงนั่นเอง อยู่มาไม่นานก็มีพายุใหญ่ ปรากฏว่าพายุใหญ่มา ก็ทำให้ต้นไม้นั้นหักโค่น ที่สุดแล้ว รุกขเทวดาก็ไม่มีที่อยู่เพราะว่า ต้นไม้นั้นหักโค่นแล้ว ที่สุดแล้วก็ต้อง กลับไปหาหมู่ญาติ ซึ่งเมื่อกลับไปหาหมู่ญาติในป่าหิมพานต์แล้วหมู่ญาติก็ตำหนิติเตียนว่านั่นแหละ โทษของความไม่สามัคคีกัน โทษของความแตกความสามัคคีกันที่อยู่ก็ ไรที่อยู่ที่พึ่ง อันนี้เป็นเรื่องของ รุกขเทวดาที่ มนุษย์ทั้งหลายมองไม่เห็น แต่ว่า ชาดกเรื่องนี้ก็ให้คติธรรมที่ว่า เรื่องความสามัคคีกัน เรื่องการเห็นแก่ตัวเห็นแก่ความโลภเห็นแก่กิน ที่สุดแล้วก็สิ้นไร้ไม้ตอก ไปให้เขาประนามหยามเหยียดเอาในที่สุด คนเราก็เหมือนกันญาติโยม ถ้าไม่มีความสามัคคีกันแตกแยกออกไป ไม่ว่าญาติพี่น้อง หรือว่าหมู่ญาติทั้งหลาย ที่สุดแล้วเมื่อไม่คิดพึ่งพากันและกัน ความเป็นอยู่ก็จะยากลำบาก แต่ท้ายสุดแล้วไปหันบากหน้าไปพึ่งเขาเขาก็ ตำหนิตีเตียนเอาได้ นี่แหละญาติโยมถึงแม้ว่าจะเป็นรุกขเทวดาถึงแม้ว่าจะเป็นชาดกเรื่องมาหลายพันปีแต่ว่ามันก็สะท้อน ถึงจิตใจมนุษย์ทั้งหลาย ในสังคมเรามันก็เป็นแบบนี้แหละ เมื่อมีคนดีก็ต้องมีคนไม่ดี ในชาดกเรื่องนี้ ชาติสุดท้าย หัวหน้า รุกขเทวดา ก็มาเกิดเป็น พระพุทธเจ้า อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้เป็นข้อคิดเจริญพร